สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวบราวน์อัศวินเก้าดาวเวลหนึ่งร้อยหกสิบนะครับอัดพลังชีวิตไปสองร้อยล้านเบาๆนะนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเจ๋งมันจะถึกแค่ไหนนะครับส่วนความสามารถเก้าดาวอันนี้ผมตั้งใจเลือกเลยเพราะว่าตอนแรกสุดผมได้เป็นต่อต้านการหลงเสน่ห์ก็คือการลำนำนะครับอันนี้ผมตั้งใจเปลี่ยนว่าถ้าได้เป็นลาสก็โอเคนะครับดีนะถ้าได้เป็นลาสก็ดีครับได้เป็นร่างคนก็ดีนะครับซึ่งได้เป็นพีชีพยิ่งเจ๋งเลยต้องการจะทดสอบดูนะครับเพราะว่าถ้าเป็นพีชีพสองเนี่ยมันจะสุ่มติดใน พี วี พี เจ็ดสิบสองเปอร์ติดสูงนะพีชีพสองเนี่ยแล้วก็กีวอหกสิบเปอร์นะครับคือเมื่อ Ranger ที่มีความสามารถอันนี้เนี่ยตายปุ๊บนะครับมันจะสุ่มให้ศัตรูตายหนึ่งตัวทันทีนะครับตาม rate ที่ติดนะอ่าจะเป็นตัวภาคพื้นหรือตัวบินก็ได้ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเวอร์ชันนี้นะครับการใช้งานจะถึกแล้วก็ป่วนมากแค่ไหนอ่ะส่วนศักยภาพเนี่ยผมตีบวกเป็นอ่าพลังชีวิตกับความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ อ่านะครับอ่ะคลิปนี้ผมอัดเอาไว้เมื่อคืนนะครับอ่าตอนอัดยังไม่เพิ่ม rate นะซึ่งครับเดี๋ยวสิบโมงเช้าตอนลงคลิปเนี่ยก็จะมีการเพิ่ม rate นะครับเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์ขวานกับเข็มขัดแปดดาวนะครับส่วนเจ็ดดาวจะเป็นร่มจันทราอาวุธอ่าใครสนใจก็ไปเปิดได้เลยนะ Ranger ก็เพิ่ม rate เช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นผมแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ก่อนนะครับลุงยุทธ Channel อ่าราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมนะครับเพราะว่าลุงรับจบให้ทุกบริการนะครับตอนนี้ของมีแค่ iOS เท่านั้นถ้า Android จะเติมด้วย Android เนี่ยราคาจะแพงมหาศาลนะอ่าฉะนั้นเนี่ยเติมเฉพาะ iOS ได้เลยนะครับสาย iOS หวานเจี๊ยบนะครับตอนนี้เติมรัวๆได้เลยนะอ่าร้านลุงเนี่ย Ruby เติมเยอะลดเยอะนะครับส่วนแพ็คอื่นๆก็รีบจัดได้เลยนะครับ Ranger Pass อันนี้ได้บอกไปแล้วนะครับว่าเติมร้านลุงก็ได้ Prepaid Card หนึ่งร้อยเหมือนกันอ่าอันนี้เป็นของไลน์นะซึ่งข้อจำกัดมีแค่ต้องเป็น ไอ ดี ไทยเท่านั้นเขาจะให้ในเดือนหน้าตุลาคมอันนี้ทำคลิปบอกไปแล้วลองมาดูกันได้นะส่วนสาย Android แนะนำแบบนี้นะครับว่าให้เติมด้วย iOS ไปเลยถ้าจะเติมด้วย Ruby ล้วนๆนะเพื่อเปิด Ranger หรือเปิดเกียร์นะครับอันนี้ฝากลุงเปิดกาชาให้ได้เลยนะครับอ่าส่วนถ้าเกิดเราเติมแพ็ค Ranger หรือแพ็คเกียร์เนี่ยเราจะกดรับทุกอย่างได้หมดที่ Android อ่าจะมีแค่ Ruby เท่านั้นซึ่งทุกแพ็คมันจะแฝงด้วย Ruby นะฉะนั้นเนี่ยให้ฝาก Ruby นะครับให้ลุงให้ลุงเนี่ยกดรับ Ruby เก็บเอาไว้ที่ iOS อ่าสะสมจนเท่าไหร่ก็ตามแล้วก็ค่อยให้ลุงไปเปิดนะครับอ่าไอเทมอื่นนี่กดรับเองได้เลยนะอ่าซึ่งผมเนี่ยขอเน้นก่อนนะว่าต้องเติมร้านลุงเท่านั้นลุงถึงจะรับจบให้ทุกบริการนะไม่ใช่ไปเติมร้านอื่นแล้วมาฝากลุงรับจบให้ไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านลุงเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับจะผูกไลน์ผูกเฟซผูก Google นะครับเติมได้หมดอาจจะตั้งแจ้งก่อนนะว่าผูกอะไรมานะครับแล้วก็เติมอะไรครับก็รีบไปเติมที่ร้านลุงได้เลยนะครับ โอเคครับมาดูกันบราวน์อัศวินนะอย่างแรกเลยครับค่อนข้างเท่มากเออผมว่ามันแบบเปลี่ยนเป็นร่างนี้เนี่ยเจ๋งมากนี่ถือดาบบาร์เบอร์ <laughs> ไม่ใช่ต้องเรียกดาบเอสคาลิเบอร์นะนี่กลายเป็นดาบบาร์เบอร์นะเออก็แบบก็เท่นะก็เท่นะครับส่วนนะครับการใช้งานของมันเนี่ยมันเป็นทางถึกบวกทางป่วนนะครับข้อเสียคือไม่มี damage อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือโดนสถานะง่ายซึ่งตัวบราวไมกลก็โดนสถานะง่ายไงแต่มันก็ยังถูกใช้อยู่เต็มนานๆอันนี้ก็น่าจะรู้กันนะครับอ่าส่วนตัวนี้นะครับอ่าเบื้องต้นนะเดี๋ยวให้ดู status นิดนึงครับพลังโจมตีกายมีอยู่หนึ่งล้านเยอะแต่ไม่มี damage ก็ไม่มีผลอะไรครับพลังชีวิตนี้จัดมาสิบสามล้านเยอะอยู่เหมือนกันนะ อ่านะครับส่วนของตำแหน่งยืนเป็นตัวชนใกล้เคลื่อนที่ไวมากนะครับอะคูดาว Ranger นะครับเมื่อทำเป็นเก้าดาวนะครับก็แปดวิอ่าเพราะว่าสังมืดจะเป็นแปดวินะครับถ้าธรรมดาจะเป็นเจ็ดวิแร่ธาตุก็ถือว่าใช้เยอะนะเออแต่ว่าเดือนนี้ก็จะมี buff ปล่อยตัวไวกับรถแร่นะครับการใช้งานก็เลยจะสบายๆนิดหนึ่งครับ skill หนึ่งครับเป็น skill หลักผลักศัตรูไปยังแนวหลังทะลุแล้วก็ stun นะครับ skill กว้างสามร้อยหกสิบจุดแต่ผลักลึกถึงหกร้อยหกสิบจุดถือว่าลึกมากนะอ่าในแผนที่ของ พี วี พี นะครับ cooldown skill ต่ำด้วยนะครับเจ็ดวิอ่าส่วน buff ก็เป็น buff ที่ดีนะเกราะเลือดตั้ง skill วิ่งไวนะครับ buff กว้างสามร้อยสามสิบจุดอ่านะครับอ่าแน่นอนนะความสามารถพื้นฐานครับ barrier สมบูรณ์แบบนะครับก็อาจะปล่อยตัวมาห้าวินาทีนะครับก็จะไม่โดน damage อ่าไม่โดน damage นะครับไม่โดนอ่าความสามารถที่บังคับให้ตายอ่าจากม็อบอย่างนี้นะรอบสังหารนะแล้วก็พีชีพก็จะไม่โดนครับแต่ว่าโดน item ได้อยู่นะผมทดสอบแล้วโดน item ได้อยู่นะครับแล้วก็ combo ด้านอื่นอันนี้ทำคลิปให้ดูไปแล้วนะครับว่าด้านอื่นมีการ buff อ่าแต่ว่าด้วย Ranger เนี่ยมันตัวตัวที่มันใช้งานดีทางเนี้ยมันเริ่มเก่ามากแล้วการใช้งานอาจจะยากอาจจะเลือกแบบอ่าบางตัวมานะครับแล้วก็ใช้รวมกับทาง combo อื่นๆจะดีกว่าอ่าซึ่งไปใช้กับทาง combo เพิ่มได้ หนึ่งพัน เนี่ยก็ถือว่าตึงอยู่เหมือนกันนะอ่าส่วนทางตัวอื่นเนี่ยแม้ว่าจะ nerf แต่ผมว่ามัน nerf ไม่เยอะนะผมว่ามันก็ยังโหดอยู่นะฉะนั้นจัดทีมตาม combo ที่มีดีกว่าอ่ะแล้วก็พีชีพสองครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับส่วนเกียร์ครับผมใส่เป็นพลังชีวิตสามจุดเออแล้วก็ดันได้ค่าสูงด้วยนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการใช้งานเป็นยังไงบ้างครับ อ่าเดี๋ยวดู skill กันสักนิดหนึ่งนะผมว่าทำคือตั้งใจทำเป็นเก้าดาวเพราะว่ามันเท่มากนะครับอ่าแล้วก็ภารกิจพิเศษอ่าเราก็จะได้กบ อ่ากบ hyper นะครับหนึ่งตัว อ่านะครับอันนี้คือ ถ้าทำเป็น hyper max แล้วผมก็อยากให้ทำเป็นเก้าดาวนะผมมองว่าขึ้นเป็นเก้าดาวมันใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ ปุ๊บนี่ปล่อยออกมาติดความสามารถอันนี้นะครับความสามารถพื้นฐานโอ้โหนี่ สายล่อฟ้าด้วยครับแล้วภาคไปโอ้โหนี่ก็ลึกนะถือว่าลึกนะครับ อ่านะครับอ่ะความสามารถนะครับมันสุ่มติด ห้าสิบเปอร์นะแต่ว่าบางช่วงก็ติดดีตลอดเลยนะครับอันนี้แล้วแต่ช่วงนะนี่ครับแล้วจิ้มศัตรูอย่างแม่นเลยครับอ่าอันนี้คือผมไม่ได้ใส่เกียร์โดนแน่นอนนะผมว่ามันถือว่าค่อนข้างจะแม่นอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว อ่ะเดี๋ยวทดสอบกับ Ranger ดีกว่าวันนี้จัดมาห้าตัวตึงๆนะครับ อ่ะตัวแรกครับเป็นตัวที่แรงขั้นสุดนะครับแล้วก็ ทางทีมงานก็เพิ่งลงเพจไปนะครับว่าตัวนี้ค่อนข้างจะเป็น damage ที่ตึงเป็นตัวที่โหดนะแล้วก็อยู่ในแพ็กเกจเก้าปีครึ่งนะครับ อ่ะเจอกับ ที เค ตัวปลอมครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับอันนี้อาจจะรับ damage ได้ไม่นานนะผมว่ามันค่อนข้างจะโหดเกินไปนะครับอ่ะเดี๋ยวกด auto เลยนะครับ อ่าแล้วทางนั้นเป็นเก้าดาว max ครับเกียร์คือตึงมากจัด damage แบบเน้น damage สุดๆนะครับ อ่าดูนะครับว่าเมื่อตายครับติดพลีชีพอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดู อ่าแบบนี้แล้วกันนะจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ อ่านะครับคือ damage อาจจะรับยากนะครับเพราะว่าเบาล็อกคือ damage มันโหดมากจริงๆอ่ะแล้วมันเป็น damage ที่เอาไว้จัดกับทุกธาตุจริงๆเลยนะเออธาตุชนะเนี่ยคือหนักแน่นอนครับธาตุเสมอก็หนักธาตุเสมอคือตีกับธาตุธรรมดาด้วยกันอ่าเออตีกับธาตุแสงเหมือนกันครับแล้วก็ตีกับธาตุปกตินะครับนี่ดูครับ พี สิบสอง นี่ พี สิบสอง ติดดีมาก อ่ะแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าบาวล็อกเนี่ย damage มันค่อนข้างจะโหดอันนี้ก็เลยเรียกได้ว่า ยังรับไม่ไหวจริงๆนะอ่ะต่อมาดีกว่าครับอ่ะแต่นี่ถือถือว่ายืนคุยกันได้นานนะ อันนี้ถือว่าขวางได้นานแต่ทางนั้นมันเก้าดาว max ครับเกียร์ปล่อยตัวไว้ตึงๆโหดๆเลย เออนะครับอ่าแล้วก็ พี สิบสองด้วยนะ มันก็ช่วยได้เฮ้ยผมว่ามันถึกนะ อ่าผมว่ามันค่อนข้างจะถึกนะครับแล้วดูครับติด พี สิบสองรัวอยู่เหมือนกันเอออันนี้ถือว่าจำเลยครับ อันนี้ต้องต้องนึกถึงจุดนี้ก่อนนะว่ามันไม่มี damage นะครับฉะนั้นเนี่ยมันทำเพื่อที่จะมารองรับมือรองรับเท้านะครับอ่ะตัวต่อมาครับทดสอบกับเรมเก้าดาว max อ่ะที่ ไอ ดี ที เค ตัวปลอมเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะมากด auto คูณสองไปเลยครับ อ่าดูกันครับอ่ะเทียบกันครับว่าใครจะแม่นกว่ากันนะครับอ่าทางนั้นโดนแน่นอนนะทางนี้เราไม่โดนแน่นอนครับทางนี้เราเกียร์ธรรมดาเลยครับนี่แต่ดูครับว่าทางเราก็ค่อนข้างแม่นครับทางนั้นแม่นอยู่แล้วครับเพราะว่าเกียร์โดนแน่นอน อ่า คือถ้ามีฮิวเลือดผมว่าน่าจะแจ่มได้มากกว่านี้ อ่าแต่นี้ก็ถือว่าโอเคครับ วิ่งไวต้าน skill เกราะเลือดนะครับซึ่งเกราะเลือดก็จะเป็นพลังชีวิตชั่วคราวนะครับอ่ะดูเอาแล้วกันนะนี่เจอกับเรมนะครับ เก้าดาว max นะครับนี่เรียกได้ว่ายืนคุยกันได้ถ้าเป็นแบบนี้ผมมองว่าประสบความสำเร็จนะคือเราต้องการที่จะให้ยืนคุยกันให้ได้นานที่สุดนะครับเพราะว่าตัวไม่มี damage ครับ อ่าฉะนั้นเนี่ยมันทำได้แค่ประวิงเวลาครับคือทำให้ศัตรูเนี่ยโดนผลักไปติดป้อมตลอดเวลาครับ โอ้แต่ทางนั้นแม่นอยู่แล้วครับเรมก็ถือว่าแม่นแล้วก็หนัก อ่าเรมก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่ะอันนี้ถือว่ายื้อได้นานพอสมควรนะอ่าผมมองแบบนี้นะครับอ่าลงน้ำแข็งยิงลูกไฟไป เชิบ อ่าติดพีชีพถือว่าติดดีนะครับ อ่าอย่าลืมนะตัวที่ผมทดสอบเป็นเก้าดาวแม็กครับใส่เกียร์โดนแน่นอนแล้วก็ ตึงครับ อ่ะตัวต่อมาครับเจอกับเอมิเลียครับที่ ที เค ตัวปลอม เออเช่นเดิมครับ อ่ะจัดไปครับ อ่าดูว่าจะรับ damage ได้นานแค่ไหนนะครับ อ่ะมาครับ อ่าแต่ละตัวผมจัดมาคือค่อนข้างจะตึงแบบตึงมากๆครับอันนี้น่าจะยื้อได้นานนะ อ่าส่วนตัวคิดว่าเจอเอมิเลียเนี่ย เอมิเลียมันจะ โดนปรับไปเยอะอยู่เหมือนกันนะเอาตรงๆนะใครใช้ก็จะรู้นะครับว่าเรมนี่คือยังถือว่าใช้ค่อนข้างจะโหดนะครับแต่เอมิเลียก็ ทดสอบกี่ทีคือมันก็ยืนได้นานนะครับ อ่ะดูครับโดนเหมือนกันอ่าติดพีชีพสองไปรัวๆตึงๆครับ อ่าส่วนการผลักอ่ะมาต้องดูนิดนึงนะ เออนะครับเหมือนจะไปยืนคาอยู่ตรงนั้นนะ ไม่ได้ผลักแล้วนะครับ ยังไงเนี่ยเอมิเลียนะครับ เอมิเลียนี่ความสามารถ hyper เขาจะ stun กับว่องไวนะครับแต่ว่าก็นี่ตามนี้ ยืนขวางได้นานอยู่ครับ อ่าแบบนี้ผมถือว่าโอเคนะเพราะผมมองว่าแบบนี้คือเรียกได้ว่ายืนคุยกันได้ครับอ่ะแล้วโอ้โหก็จะผลักนะก็จะผลักไปข้างหลังครับ อ่ะประมาณนี้ อ่าแล้วพอตายปุ๊บก็พีชีพครับ ถือว่าโอเคนะถือว่าผ่านนะครับสำหรับผมนะ อ่ะต่อมาครับเจอไอไว้นะครับที่ ไอ ดี สี่ อันนี้ดูรูปไม่ได้แล้วนะครับมึนเหลือเกินนะเลยต้องตั้งชื่อแบบนี้ครับ ไอ ดี สี่ เจอไอไว้ครับอันนี้เป็นธาตุชนะทางกันโดยตรงก็คือแสงชนะมืดมืดชนะแสงนะครับซึ่งตัวนั้นนะมันเป็นทาง damage นะ อ่าเดี๋ยวมาดูกันครับว่าทำอะไรได้ไหมนะครับ อ่าทางนั้นเกียร์อาจจะบางนิดนึงนะเกียร์ไม่โดนแน่นอนครับคือตายปุ๊บคือกะว่าเอามาลาสนะครับอ่าเพราะว่าตัวนั้นคือตายปุ๊บเขาก็จะลาสทั้งสอง skill นะครับ อ่าไอไว้จัดอยู่ อ่าไอไว้จัดซัดอยู่นะครับอ่ะแต่ว่า อ่ะมามามาพัดมาไอไว้บอกไม่ไหวแล้วนะครับคือไอไว้ถ้าเกียร์ตึงนะอันนี้เกียร์ไม่ตึงต้องยอมรับเกียร์ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ไม่มีโดนแน่นอนไม่ได้ใส่โดนแน่นอนครับคือใส่เพื่อที่จะให้มาลาสนะครับซึ่งผมมองว่าไอไว้เนี่ยยังจัดการพลังแสงได้ดีอยู่นะครับแต่ว่าไอ้เจ้าบราวน์เนี่ย พอมันตายปุ๊บมันก็พีชีพพีชีพใส่พีชีพใส่เนี่ยดู อ่ะดูครับนี่แล้วก็ลาสคืนนะครับ อ่ะประมาณนี้ดีกว่าอ่ะเรียกได้ว่าน่าจะจัดไอไว้ได้อยู่นะ เออ ชนะไอไว้เฉยเลยนะครับอ่ะแต่ว่าต้องยอมรับว่าเกียร์ไอไว้ผมใส่ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ครับอ่ะเดี๋ยวมาดูรับ damage ตัวสุดท้ายที่ดีแค่ไหนนะครับก็จะเป็น ไก่ทองครับที่ ไอ ดี เก้านะครับ อ่าอันนี้เป็นแสงเจอแสงนะแต่ว่าไก่ทองของ ไอ ดี เก้านะครับก็ได้นะครับในส่วนของ อ่ะไม่ได้ไม่ได้จัดตัวหรือนี่ อ่าขออภัยขออภัยนะครับไม่ได้จัดตัวนะ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะว่าถ้ามีตัวเดียวครับมีตัวเดียวจะเป็นยังไงนะ อ่าครับอ่าซึ่งนะครับ ไอ ดี เก้าครับก็ได้ทำนะบราวน์อัศวินนะครับ เป็น hyper max เช่นเดียวกันนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมปรับทีมก่อนแล้วกันนะเฮ้ยดูนะเนี่ยเอาจริงๆนะ ยื้อได้ครับ ยื้อได้เลยครับแบบงงๆอยู่กันนะเออแบบนี้ถือว่ายื้อได้อยู่นะครับ อ่ะไม่เป็นไรให้ดูประมาณนี้ดีกว่าอ่ะผมไปปรับทีม ไม่ทันแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเล่น พี วี พี ดีกว่านะครับอ่ะเอาเป็นว่ามันพอจะรับ damage ได้นะผมมองว่ามันมันพอจะอ่ายืนนะครับยืนขวางได้นานอยู่ครับอ่าเรียกได้ว่าแบบเนี้ยคุยกันได้ครับแถมพอได้พีชีพปุ๊บเนี่ยก็คือไม่เป็นไรครับ ตายไปปุ๊บเนี่ยโอกาสสุ่มใน พี วี พี ก็ถือว่าค่อนข้างสูงครับอ่ะเดี๋ยวลองเล่นเป็นทีมกันดูดีกว่านะครับว่าเล่นเป็นทีมแล้วนะครับอ่ามันจะช่วยผลักศัตรูนะครับไปยังแนวหลังได้ดีแค่ไหน อ่าจัดมาครับ อ่าเดี๋ยวดูนิดนึงนะครับคือเกียร์ผมไม่ได้ใส่โดนแน่นอนนะใครมีโดนแน่นอนสมมติมีธนูคริสต์มาสเนี่ยโอ้โหลงตัวเลยธนูคริสต์มาสนี่คืออย่างลงตัวเลยนะครับอ่า option จะเลือกเป็นพลังชีวิตนะครับหรือว่าจะเป็นปล่อยตัวไวอันนี้แล้วแต่เลยนะครับโอ้แต่บินนะ นี่ทำคลิปแนะนำบินนะครับก็บินก็จะเจอเยอะตนิดนึงนะครับซึ่งการบินเนี่ยบางทีเอาไม่อยู่จริงๆนะเนี่ยการบินเอาไม่อยู่ครับขนาดการบิน max นะเนี่ย อ่าต้องจัดตัวบินก่อนโอ้โหมาไมกี้ครับวิ่งทะเลอร์ทะล่ามาเลยครับ อ่ะดูครับนี่ ผลักไปยังแนวหลังตึงๆอยู่ครับวิ่งดาหน้ามาเป็นตัวแรกแล้วก็พีชีพด้วยเออครับคือพีชีพเนี่ยมันช่วยลดปริมาณศัตรูได้นะ คือผมเคยใช้ครับที่ ไอ ดี หลักเนี่ยกับตัวอ่า มูนชาละวันครับผมว่ามันช่วยได้เยอะอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าแบบเอ้ยมันยืนก็ยืนนานแล้วครับพอตายปุ๊บก็สุ่มติด อ่าพอสุ่มติดปุ๊บเนี่ยลดปริมาณศัตรูได้ในกรณีที่มันแบบจำนวนตัวมันสูสีกันมากๆเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยมันช่วยได้เยอะนะ เออไม่ธรรมดาครับ อ่านะครับความสามารถมันมีสามอย่างคือตัวนี้การขึ้นเป็นเก้าดาวเนี่ยตัวเลือกมันดีทั้งสามอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น last attack นะครับก็คือตายปุ๊บสุ่มติดหนึ่ง skill นะครับ อ่านะครับแล้วก็อ่าพีชีพสองนะครับ อ่าส่วนอีกอันหนึงเป็นร่างโคลนนะครับร่างโคลนก็จะเหมือนเสริมออกมาโหดอ่ะเพราะว่าร่างโคลนคือ Ranger จะไม่ได้แบ่ง status นะคือถือว่าเป็น Ranger ตัวเต็มปล่อยมาสองตัวนะครับซึ่งก็จะทำให้ความสามารถแลกเนืดติดดีด้วยนะครับแล้วก็เอามาใช้งานโดยตรงได้เลยนะครับ อ่านะครับยิ่งมีกับตัวที่มีความสามารถ โคลนเพื่อนนะครับก็จะยิ่งจับดูครับผักผักที่เป็นกลุ่มอยู่เหมือนกันนะคือผมว่าถ้ามีโดนแน่นอนเนี่ยน่าจะเห็นชัดนะครับอันนี้ถือว่าผมมองว่ามันแม่นอยู่นะคือไม่ต้องใส่เกียร์โดนแน่นอนเนี่ยผมผมมองว่าทางป่วนของตัวนี้มันเป็นตัวที่แม่นยำทุกธาตุนะครับ อ่านะครับ อ่าซึ่งวันนี้ก็ได้ทดสอบหมดนะทั้งแสงทั้งมืดทั้งอ่าน้ำทั้งไม้ครับมีไฟที่ไม่ได้มาทดสอบนะครับก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าผักใช้ได้อยู่ อ่าถ้ามีโดนแน่นอนก็จะยิ่งแจ่มกว่านี้ครับแต่คำแนะนำผมนะถ้าโดนแน่นอนไม่ได้มีเยอะมากขนาดนั้นเนี่ย เอาไปใส่ตัว damage ก่อนเน้นนะเอาไปใส่ตัว damage ก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ฆ่าศัตรูให้ตายนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะศัตรูนี่ปล่อยตัวมาเพียบเลยนะครับ อันนี้ผมเจอพี่หมีไม่ใช่ดิพี่หมีบาวเขาเวลตั้งเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะ เวลแซงไอดีดักผมไปอีกนะครับ อ่านี่ครับคือนะครับทีมจะต้องมีตัว damage ด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตีเขาไม่ตายนะครับอันนี้ก็โอ้โหใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะอ่าแต่ว่ากองหน้าก็ตึงๆครับ นี่อ่ะสุดท้ายครับก็ ซัดหายได้อยู่ อ่าจากไกลทองแล้วก็บาวล็อกนั่นเอง อ่าถือว่าดี ถือว่าดีนะอันนี้เป็น เรียกได้ว่า แนะนำประมาณหนึ่งดีกว่าอันนี้เราจะเริ่มเจอเยอะนะคือผมจะเริ่มเห็นเยอะแล้วนะครับ คือบางคนอาจจะต้องการ damage ในทีมอยู่ก็จะข้ามก็ได้เราไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าแสงมืดเนี่ยถ้าเป็นตัว damage คือส่วนใหญ่มันก็จะตึงนะ อ่าส่วนใหญ่ทั้งแสงครับทั้งแสงอันนี้ถือว่าเป็นแสง ไม่กี่ตัวนะที่เป็นทางป่วนนะครับอย่างดูบิสก็ถือว่าเป็นทางป่วนนะครับ buff แล้วก็ป่วนแล้วก็ combo ความสามารถอันนี้ก็เหมือนกัน อ่าฉะนั้นเนี่ยใครไม่ได้รอทางนี้อยู่ข้ามได้นะ อย่างที่บอกครับว่ามันติดตรงที่ไม่มีโอ้ดูครับของฝั่งตรงข้ามวิ่งมากระจุยเลยครับ อ่าแต่ก็โดนเราซัดกระจายอยู่เหมือนกันเออนะครับผมก็เลยเนี่ยตั้งใจเอาเลือกเป็นพลีชีพครับ ตายก็ไม่เป็นไรครับพี่ ตายก็พลีชีพมันซะเลยครับ เออนะครับแล้วก็พลังชีวิตสองร้อยล้านนะ จัดไปตึงๆครับ อ่าเล่นทีมเจอทีมนี้ครับใช้ item เดียวน่าจะเอาอยู่ เพราะว่าผลักศัตรูเนี่ยเป็นแบบค่อยๆผลักไปทีละนิดก็ได้นะค่อยๆดันครับ นี่คือการดันแบบนี้ข้อดีคือมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนบีบโดนดันระยะมากขึ้นครับ Ranger กองหลังของเราก็จะ อ่ายิงโดนได้ทั้งกลุ่ม ผมมองว่าเล่นง่ายขึ้นนะ แล้วก็คนที่มีเขาก็บอก อ่าตรง ตรงกันนะครับว่าในเกมนั่นเองเนี่ยถือว่าทำให้เล่นง่ายขึ้น อ่าเพราะว่าพอมันคือยิ่ง combo กับเรมนะนี่ขนาดผมแบบไม่มีเรมนะครับอ่ะเดี๋ยวดูตำนานกันอีกนิดนึงนะครับอ่ะดูลุง กับคุณวัดอ่ะแล้วก็นิต้านิดหนึ่งนะครับนี่ครับใช้อยู่นะนี่ combo คู่นี้ครับ อ่าส่วนอื่นๆอ่ะยังเป็นทีมเดิมครับที่เราได้บอกไปแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูคุณวัดนิดนึงว่ายังยังทดสอบอยู่หรือเปล่าอ่ะดูไม่ได้ดูไม่ได้อันนี้มันเป็นบั๊กอันดับหนึ่งของโลกนะเพราะว่าคุณวัดได้อันดับหนึ่งของโลกบางทีจะดูทีมไม่ได้นะในบางช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ อ่าริต้าก็เหมือนเดิมครับไม่ได้มีอะไรครับ อ่าซึ่งก็เห็นนะบราวสวินใช้กันเต็มทีมเลยนะอ่ามาให้ดูกันประมาณนี้ครับหนึ่งผมมองว่ามันถึกจริงๆนะครับยิ่งอัดพลังชีวิตเข้าไปสองร้อยล้านครับบอกได้เลยครับว่าถึกจริงนะครับแล้วก็หลบ skill ตั้ง skill ถือว่าสูงปี๊ดเลยทีเดียว damage ไม่ต้องครับโดนแน่นอนก็ไม่ต้องผมมองว่ามันก็ช่วยผลักได้เป็นจังหวะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็ต้องพึ่งเพื่อนร่วมทีมกันสักนิดหนึ่งนะครับส่วนการโดนสถานะจากศัตรูผมมองว่าก็ยังมีจุดที่โดนง่ายอยู่นะครับอ่าแล้วก็ก็ความสามารถอันนี้ทำให้ดูไปแล้วนะว่ามันค่อนข้างจะ buff ขึ้นมานะครับยิ่งพอได้พีชีพผมว่ามันเห็นผลค่อนข้างจะชัดเจนนะอาจารย์เป็นทางเลือกนะส่วนจุดที่จะได้ประโยชน์ก็คือ นี่เลยครับอ่าเมื่อขึ้นเป็นเก้าดาวก็จะได้กบ hyper หนึ่งตัวครับในภารกิจพิเศษ อ่ะใครชอบก็จัดนะครับชอบก็จัดประหยัดทำไมครับไม่ชอบก็ข้ามไปเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวได้ใช้เปิดอะไรอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับซึ่งเดี๋ยวตอนลงคลิปนะครับก็จะเพิ่ม rate เกียร์กับ Ranger นะครับฉะนั้นผมแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับลุงยุทธ Channel ราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมครับลุงรับจบให้ทุกบริการนะอ่านะครับรับเติมเฉพาะ iOS แล้วนะครับ iOS นี้เติมรัวๆได้เลยนะอ่าเติม Ruby เยอะลดเยอะนะครับแพ็คอื่นๆนี่รีบจัดได้เลยนะครับส่วนสาย Android แนะนำว่าให้พลิกแพลงเลยครับไปเติมด้วย iOS อ่าถ้าจะเติม Ruby ล้วนๆเพื่อเปิด Ranger เปิดเกียร์ฝากลุงเปิดได้เลยแต่ว่าต้องเติมจากร้านลุงนะนะครับส่วนถ้าเกิดจะซื้อแพ็ค Ranger แพ็คเกียร์อื่นๆที่รับได้หมดทุกอย่างใน Android รับเองเลยนะแต่จะมีแค่ Ruby รับไม่ได้ครับเพราะว่าเราซื้อแพ็คผ่านระบบนะครับอ่าก็ฝากลุงนะอ่าให้ลุงเนี่ยกดรับ Ruby สะสมเอาไว้หน่อยอ่าเดี๋ยววันหนึ่งมีก็อ่ามีเยอะค่อยไปเปิดทีเดียวนะครับหรือถ้าเกิดมีเพื่อนมีครอบครัวนะที่มี iPad มี iPhone เนี่ยก็ฝากกันเองก็ได้ครับอ่าฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะอ่าต้องเติมร้านลุงก่อนนะเน้นย้ำนะเติมร้านลุงครับถึงจะให้ลุงรับจบทุกบริการครับอาจจะผูกไลน์ผูกเฟซผูก Google นะครับเติมได้หมดนะแจ้งก่อนว่าผูกอะไรนะครับก็ไปตามลิงก์ที่แปะเอาไว้ให้เลยนะครับที่ ลุงยุทธ Channel นะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะอ่ะใครเปิดกาชานะขอให้โชคดีครับให้ได้ Ranger ให้ได้เกียร์ตามที่ต้องการนะวันนี้ประมาณนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ